ทุกอุตสาหกรรมมุ่งสู่ความยั่งยืนครับ เช่นเดียวกับสมาคมอุตสาหกรรมปูนซีเมนต์ไทย TCMA ยกระดับการเปลี่ยนผ่านกับงาน 2025 TCMA Technical Conference and Exhibition ก้าวสำคัญของอุตสาหกรรมปูนซีเมนต์ไทย ในการแสดงบทบาทนำไปสู่เป้าหมาย Net Zero 2050 ดร.ชนะภูมินายกสมาคมอุตสาหกรรมปูนซีเมนต์ไทยกล่าวว่า นี่คือการประชุมใหญ่ของวงการปูนซีเมนต์ไทยครั้งแรกในรอบเกือบ 10 ปี เป็นเวทีสำคัญที่เปิดโอกาสในการแสดงเทคโนโลยีใหม่ๆ ด้านการลดคาร์บอน เสริมสร้างความร่วมมือ และกำหนดทิศทางอนาคตของอุตสาหกรรม แต่การเปลี่ยนผ่านสู่ Net Zero ไม่ได้หมายถึงเพียงการลดการปล่อยคาร์บอน แต่ยังเป็นโอกาสสร้างงานสร้างนวัตกรรม และเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันของประเทศในระยะยาว โดย TCMA ให้ความสำคัญกับเทคโนโลยีต่างๆ รวมถึงการใช้พลังงานทางเลือก วงจรเศรษฐกิจหมุนเวียน และการเปลี่ยนผ่านสู่ดิจิทัล เน้นย้ำว่าความร่วมมือจากทุกภาคส่วนคือหัวใจของความสำเร็จ Net Zero 2050 เป็นเป้าหมายที่ทำได้จริง หากเรามีเทคโนโลยีที่เหมาะสมความร่วมมือจากนานาชาติ และความมุ่งมั่นที่ไม่หยุดยั้ง ประเทศไทยพร้อมที่จะเป็นต้นแบบของภูมิภาค แสดงให้เห็นถึงความยั่งยืนและความสามารถในการแข่งขัน สามารถไปด้วยกันได้
อุตสาหกรรมซีเมนต์เนี่ยจำเป็นที่จะต้องมีเรื่องของเทคโนโลยีนะครับ แล้วก็ต้องมีเรื่องของการทำเรื่องของ Green Financing หรือ Green Funding นะครับ รวมไปถึงเรื่องของการที่จะต้องเชื่อมเครือข่าย ไม่ใช่เฉพาะประเทศไทย แต่ว่าในระดับเครือข่ายของโลกที่มีเป้าหมายเดียวกันในการที่จะพาอุตสาหกรรมของซีเมนต์เนี่ยไปสู่เป้าหมายที่เราวางแผนไว้ตาม roadmap
ขณะที่มุมมองจากองค์กรนานาชาติก็มีทิศทางที่น่าสนใจอย่างเช่น ตัวแทนจาก WBCSD นำเสนอข้อมูลเชิงลึกของการสำรวจระดับโลก บอกว่าการสำรวจลักษณะพหุภาคีทำให้หลายอุตสาหกรรมมีเสียงร่วม ในการขับเคลื่อนการเปลี่ยนผ่านสู่ความยั่งยืน แทนที่จะเป็นเพียงการผลักดันประโยชน์ของแต่ละอุตสาหกรรมเท่านั้น ขณะที่ตัวแทนจากยูนิโดกล่าวปาฐกถาพิเศษ เน้นย้ำถึงความเร่งด่วนของการบรรลุเป้าหมาย Net Zero ภายในปี 2050 ให้สอดคล้องกับเป้าหมายความตกลงปารีสที่กำหนดไว้ที่ 1.5 องศาเซลเซียส ซึ่งต้องการลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกอย่างน้อย 40% ภายในปี 2030 และมากถึง 90% ภายในกลางศตวรรษ การเปลี่ยนผ่านนี้จำเป็นต้องอาศัยเทคโนโลยีเชิงพลิกโฉม โดยประเมินว่าต้องการเงินลงทุนกว่า 3,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐ ภายในปี 2050 ขณะที่ประเทศกำลังพัฒนายังคงเผชิญความท้าทายโดยยกย่องบทบาทนำของประเทศไทยในการกำหนดนโยบายภาคซีเมนต์ให้สอดคล้องกับพันธกรณีด้านสภาพภูมิอากาศระดับชาติ ส่งเสริมนวัตกรรมผ่านความร่วมมือหน่วยงานต่างๆ Roadmap Net Zero ของประเทศไทยในภาคซีเมนต์สามารถเป็นแรงบันดาลใจให้กับภูมิภาค โดยเฉพาะกลุ่มประเทศอาเซียนในการเร่งกระบวนการลดการปล่อยคาร์บอน ด้านผู้เชี่ยวชาญจากธนาคารพัฒนาเอเชีย ADB กล่าวว่า ADB มีบทบาทในการลดความเสี่ยงของโครงการผ่านเครื่องมือทางการเงิน เพื่อจูงใจการลงทุนจากภาคเอกชนวงกว้าง ที่จะเร่งรัดเส้นทางสู่ Net Zero ในภาคซีเมนต์และโครงสร้างพื้นฐานของเอเชีย ผู้แทนจาก GIZ ชี้ว่าเสียงที่เป็นเอกภาพของอุตสาหกรรมซีเมนต์ไทย สร้างความมั่นใจที่แตกต่างให้กับนักลงทุนกว่า 40% ของโรดแมปของไทย เชื่อมโยงกับ CCUS ซึ่งยังคงเป็นเทคโนโลยีใหม่ โครงการอย่างสระบุรีแซนด์บ็อกซ์จึงมีบทบาทสำคัญในการเป็นต้นแบบที่ช่วยสร้างความเชื่อมั่น และดึงดูดการลงทุน ดังนั้นการประสานโรดแมปที่ชัดเจน กรอบกำกับการดูแล และการทดสอบเทคโนโลยี จะช่วยให้ประเทศไทยก้าวสู่การเป็นผู้นำระดับภูมิภาค และจุดหมายการลงทุนด้านความยั่งยืนที่สำคัญ การแสดงเทคโนโลยีและความร่วมมือระดับโลกงานนี้มีผู้บริหารเทคโนโลยีกว่า 10 ประเทศทั่วโลกนำเสนอสุดยอดนวัตกรรมด้านพลังงานทางเลือก การเปลี่ยนผ่านดิจิทัล เทคโนโลยีลดคาร์บอน และ CCUS ตอกย้ำการก้าวสู่ Net Zero 2050 จะไม่เพียงช่วยลดคาร์บอน แต่ยังเป็นโอกาสสำคัญในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจ สร้างงานสร้างนวัตกรรม และเสริมศักยภาพการแข่งขันของประเทศไทยและภูมิภาค